Just one last kiss before I walk out the door.
อ้าวขอเสียงคนที่คันหูได้แล้ว เพิ่งมาดังกับหลิวจริยานะครับโอ้ไม่ใช่นะ
โอ้ย ช่วยกัน มีเกากล้วยพี่เนี่ย
อู้หอยคนจมน้ำนะ อู้หอยคนจมน้ำนะช่วยกำ
มีเกากล้วยพี่ออกไปแบบได้เจ้า
น้ำท่วมกะ
เจ๊เกากล้วยแล้วก็แตนเนี่ย คันหู เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรคนลุกทุกที อาบน้ำสะหัวน้ำคงเข้าหนูก็เอาสำลีปั่นอย่างดี ปั่นจนแห้งก็ยังคันอยู่ดี จะหลับจะนอนมาจีจาดเลือดทีคันหูทุกทีคนลุกคนชัน โอ้ย
แม่
นี่อย่างนะนี่อย่างนะ
นี่ได้เวลาจบอีกแล้วครับพี่น้องครับ
ขอบคุณเจ้า ทีละคนค่ะได้ทุกคนค่ะได้ทุกคนค่ะ
โอ้โห
ทีละมือเจ้าทีละมือเจ้า
สองมือมาได้กะ
อ้า อ้าจับมือแน่นๆ
ส่งมือมาได้ครับมันแบบโป
อ๋อสิบบาท เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ละขึ้นใหม่ละขึ้นใหม่ละ
มือกองเขาจะมาฟังแล้วเหรอเดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน มือกองเขาจะมาฟังเลยเพื่อนยังหยอดมาแล้วเถื่อน่ะเออ
อายังเจ้า อายังชาบัต
อือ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 
ไป ถ้าทำไม่รู้เป็นอะไร
โอ้โห หูเฮ้ย
เอาสำลีอ่ะก็ไม่หายคันเจ๊คันอยู่ข้างในอ่ะคันหูทีไรคนลุกทุกที
หู
จะหายาให้โนในไม่งั้นต้องคอยเก่าอยู่อย่างเงี้ย ตอนเด็กๆไม่เห็นเคยคันสักที เริ่มเป็นสาวได้แค่สองสามปีก็เริ่มมีอาการคัน คัน
แหม
อันนี้ไม่บ้านต้องเพค้างนะคะโอ้ โอ้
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 โกตาชิโอ
โอ้
นาวัดนาวานะครับพี่น้องครับ
ขอเสียงขอเสียงน้องๆขอเสียงน้องตานะ
ฮะ
โอ้ย เอออันนี้ค่ะเซิร์ฟๆนะคะคนที่สองค่ะคนนี้เรยานะคะเป็นนางเอกละคร ขอเสียงหน่อยค่ะ
เรยามมาก
อันนี้แบบแอบเบลแอบเบลนิดนึงนะคะ อันนี้ตั๊กแตนชลดา
โอ้
ตั้งแต่ชนละหนีนะ
ไอ้ว่างามเหรือตั้งกระเตนก่อนกา
ตั๊กแตนตั๊กแตนตอนที่ยังไม่ได้ทำดังนะคะ
ว่าไปเลยพออย่างกิ๊กกู
ขอเสียงหน่อยค่ะ อันนี้พี่ลมยาเพื่อนฉัน ขอเสียงหน่อยค่ะ โอ้ย โอ้ยนิดหน่อย ตัวนี้ขาดไม่ได้ค่ะตัวนี้ตัวเงินตัวทอง
อ่ะคน คนสุดท้ายละคนสุดท้ายละอ่ะ
เรียนเชิญ เดี๋ยวก่อน มาค้างให้คนนี้มันลูกหน่อยเหรอ
เยอะ
เพราะว่ามันอย่าตื่นเหรอ อ่ะเชิญ
อัลลอฮ์
แน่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 ทำทำเนียน
แสดงว่าข้างค่ะ
คันหูไม่รู้เป็นอะไรวู้ เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรขนลุกทุกที ลืมเนื้อ อ่ะช่วยกันร้องหน่อยเร็ว ได้แค่สองสามปีหูก็เริ่มมีอาการคันคัน
เฮ้ย
วู้ เชอะ เฮ้อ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 อยากดังเหมือนน้องจ๊ะบ้างอ่ะค่าตัวจะได้ขึ้น
โอ้จบละ
พอคางป้าเนื้อคางตัวตัวคางแรกป้าอยากได้ยินอ่ะ
นั่นนะครับเพื่อได้ต่อยอด
เปลี่ยนรสชาติด้านหน้าเวทีมีแต่สาวๆเลยนะคะ ฮะ ถ้ามีเบอร์โทรจะขึ้นสักสาวศูนย์แปดเก้าเจ้า
มาเถอะ
ถ้าค่าเด้าก็โทรมาสุมาตัวนาวัด ศูนย์แปดสี่ถ้าค่าตีก็โทรมา คันหูพิษ เอาสำลีมาพันก็ไม่หายคันจริงคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรขนลุกทุกที หากใครรักษาให้หายได้ จะเอาอะไรจะยกให้ทันที จะกินจะฉีดก็ขอให้เป็นยาดี จะลองให้ฉีดยาสักห้าหกทีถ้ายาพี่ดีหูคงหายขาด จบ
แม่ไอหูหนีนะมันช่างแรง <laughs> มาเมื่อไหร่หูหนีสิลวด เฮ้ย
อ่าเต้นกันต่อค่ะ